คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องครับวันนี้ก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทนายตั้มนะฮะ
ครับ
หลังจากที่เปิดเรื่องนี้เอาไว้ครับเป็นปมชู้สาวครับมีผู้เสียหายรายหนึ่งเป็นสามีมาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มนะครับบอกว่าภรรยาตัวเองเนี่ยนะครับ มีชายอีกคนหนึ่งคบชู้แล้วปรากฏว่าชายคนนั้นเป็นถึงอดีตรองนายกมีการเปิดมาแบบนี้แล้ววันนี้เมื่อช่วงสายๆของวันนี้ก็มีการตั้งโต๊ะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมมีคำใบ้จากทนายตั้มด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีตัวอักษรยอยักษ์ออกมาหลายคนก็เดากันไปต่างๆนานาว่าตกลงอดีตรองนายกคนนี้เป็นใครไปฟังคำใบ้ชัดๆครับแม้ว่าทนายตั้มบอกว่าพูดตรงๆไม่ได้แต่ฟังคำใบ้แล้วไปตีความเอาครับ
อย่างแรกเลยเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อที่สองนะครับเขาเกี่ยวข้องกับ กระทรวงมหาดไทย นะครับแต่เกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ต้องไปทำการบ้านกันมาบ้างนะครับไม่ให้ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟแต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟเอาพาย นะครับ เนี่ยผมบอกแค่สามอย่างเนี้ยนะครับก็ต้องไปหาคำตอบกันเองแล้วแหละนะว่าคือใครอะไรยังไง
อืม
นี่ฮะเล่นเอาเหนื่อยฮะ
ครับ
สามคำใบ้นี้คุณผู้ชมครับ คำใบ้ของทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับบอกใบ้เอาไว้ว่าอดีตรองนายกคนนี้เนี่ยลองตีความกันหน่อยว่าเป็นใครหนึ่งก็คือเป็นอดีตรองนายกสองมีความเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยและสามเป็นคนชอบตีกอล์ฟครับแต่ไม่ไปตีกอล์ฟหรือไม่ชอบสนามกอล์ฟเอาพายครับตีความเอานะฮะเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าจะให้บอกตรงๆเนี่ยคงไม่ได้
อืม
เดี๋ยวจะโดนฟ้องนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ครับนอกจากสามคำใบ้นี้ทนายตั้มก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับต้องย้อนไปก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่ผ่านมาประมาณเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยทางฝ่ายชายผู้เสียหายเนี่ยเขาเห็นว่าภรรยาเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ก็ไปเปิดดูข้อความในแอปพลิเคชัน ไลน์ ครับปรากฏว่าไปเจอภาพลับของทั้งคู่ทีนี้ก็เลยรู้ความจริงครับ และรู้อีกครับว่าชายอีกคนเป็นใคร
อืม
พอรู้ว่าชายอีกคนเป็นใครชายชู้คนนี้ตกใจฮะ เพราะว่าชายชู้คนนี้เป็นถึงอดีตรองนายก เบื้องต้นนะครับก็ได้มีการทำเรื่องฟ้องหย่ากันไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมนะฮะแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายจากภรรยาและชู้ตามคดีแพ่งฮะก็ดำเนินการไปเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้หลังจากที่อดีตรองนายกคนนี้รู้ว่าฝ่ายสามีของหญิงสาวรู้เรื่องแล้วครับ จึงไปแจ้งความดำเนินคดีกับภรรยาและสามีในข้อหาฉ้อโกงครับ ทีนี้มีการแจ้งความกันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในช่วงที่คบหากันเขาบอกว่ามีการให้เงินฮะให้เงินให้ทรัพย์สินต่างๆทั้งที่เป็นการให้โดยเสน่หาทั้งสิ้น โดยทนายตั้มยังบอกอีกว่าทางตำรวจเนี่ยเคยเรียกให้ทุกฝ่ายไปไกล่เกลี่ยแล้วครับไปเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าวันนั้นที่สถานีตำรวจที่ไปไกล่เกลี่ยกันเนี่ย ตัวอดีตรองนายกคนนี้ กลับพาชายฉกรรจ์ หกถึงเจ็ด คนครับมาล้อมแล้วก็ข่มขู่ครับทำให้ตัวผู้เสียหายเขาเกิดหวาดกลัวว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นทางนี้อดีตรองนายกคนนี้ทนายตั้มบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะครับ แล้วก็ระบุว่าอดีตรองนายกคนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วครับ
เอ่อเขาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วผมก็งงอยู่ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปแถลงกันทำไมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองมันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่มีตำแหน่ง ถึงระดับรองนายกนะครับแต่ว่าไปทำอะไรแบบนี้ให้มันเสียเกียรตินะครับ นะครับคือถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปมองว่าผมเนี่ย จะไปทำลายพรรคหรืออะไรนะครับทุกคนก็รู้กันหมดแล้วล่ะว่าผมมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับ
ทีนี้หลังจากที่ทนายตั้มแถลงข่าวให้คำใบ้มาสามข้อนะครับข่าวสดเปิดเผยคำสัมภาษณ์ของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหนึ่งในรองนายกสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ครับ ครับ
ออกมาเปิดเผย คุณยงยุทธบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน
อืม
เพราะว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีตั้งหลายคนแล้วก็อยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยขับทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้มออกจากพรรคด้วยเพราะว่าทนายตั้มเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยอยู่
ครับ
งานนี้ทนายตั้มไม่อยู่เฉยครับออกมาสวนกลับทันทีโพสต์กลับบอกว่าผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะครับ คุณยงยุทธนี่ผมยังไม่ได้พูดชื่อคุณเลยร้อนตัวอะไรหรือเปล่าครับ
อืม
นี่
แหมก็ไปตรงกับยอยักษ์ ที่ทนายตั้มโพสต์เป็นภาพอักษรยอยักษ์เมื่อวานนี้ใน ไอจี
ชอบตีกอล์ฟไหมล่ะ หรือไม่ชอบเอาไฮหรือเปล่าอ่ะไม่อันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยประเด็นนี้ร้อนแรงทีเดียวครับ
เออ ครับทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะมีนัดเกี่ยวกับคดีความอีกเขาบอกว่าถึงตอนนั้นน่าจะประมาณสักมีนามั้งฮะ
ครับ
ถึงตอนนั้นเดี๋ยวก็จะทราบกันว่าตกลงแล้วอดีตรองนายกคนนี้เป็นใครเดี๋ยวจะได้เห็นนะเดี๋ยวจะได้เห็น